สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะอ่ามาพบกับผู้ข้าช่องคนมักม่วนอีกเนาะอืมสิพาไปเที่ยวชมสวนหลังบ้าน <laughs> เบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเนาะมันอยากหกแน่อืมเจ้านั้นมันก็สิแปลนอยู่ดอกเพราะว่าเอาควายขึ้นมาผูกใส่แล้วเนาะก็ถือว่าอืมไปเบิ่งกันเลยไป มาเบิ่งกกมักฮงพี่เนาะโอ้ยเป็นตาเสียดายมันมันคนวังฝนตกนี่เนาะ หมากได้ยำยางอยู่นี่ <laughs> มีแต่ว่าสิเอาไปแบ่งให้อันคนเนาะเอาไปปันให้คนนั่นแหละเอาให้เขาเอาไปตำ <laughs> มันหล่นเอาไปกินเนี่ยก็มีได้พี่น้องหลายเติบอยู่แล้วเอาไปตำเอาเอาไปนึ่งแต่ว่ามันยังเหลืออยู่ก็สิได้เอาเลาะยายให้คนนั่นแหละเห็นไผไกลทางมาก็สิฮ้องเขามาแวะเอาเอาไปกินช่วยกันพี่น้องมันคนมันคนเนาะอืมนี่คนเนาะพี่น้องเนาะตะกี้เนี่ยอืดอืดมันมักหุ่งกินบัดยามมันมีอะไรกินน้ำกับบ่ไหวพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งต้นที่มันยังอ่าอยู่กะค้ำไว้เนาะนี่เนาะโกนต้นที่มันมันยังอยู่นี่ต้นนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่อืมก็พอจะได้กินสุกน้ำเขาอยู่ดอกแต่ต้นนั้นที่พี่น้องมันเป็นต้นหมักฮูผู้ได้แต่ดอกมันนั่นแหละเอาไอ้บูซาเนาะสูงได้บัดต้นนี้ก็เป็นหมักฮุงใหญ่เนาะคือจะได้กินสุกอยู่ดอกพี่น้องสวนหลังบ้านเด้ออันนี้เด้อปลูกไว้อันนี้อันนี้กกหมากมี่หรือว่ากกหมากขนุนเนาะคันภาษาไทยบอกคันภาษาลาวเราว่ากกหมากมี่อันนี้ปลูกไว้เนาะปลูกไว้หลายอย่างอยู่สวนหลังบ้านของผู้ข้านี่แหละเองเนาะเออคนมักม่วน <laughs> แต่เก่านะโอ้ยมักฮุงนี่พี่น้องบ่ได้มีได้อืดอืดเนาะบัดเทื่อมันมีแหละห่วยกินน้ำกับบ่ไหวนั่นแหละนี่เนาะนี่นี่นี่ปาติโทเพิ่นเอาไม้มาค้ำไว้เนาะอย่ามันง่อยอีกอย่ามันคนอีกเนาะอ่ะไปเบิ่งหน่อไม้เลี้ยงน้องกกล้วยส่วนหลังบ้านก็อยากหกแน่พี่น้องแต่กะจากนั้นมันกับเกียงกับแปนเนาะเพราะว่าเอาควายขึ้นมาผูกใส่เนาะเล็มกินยังไงบ่ได้ยังนี่งามเลยพี่น้องเอ้ยกกล้วยนี่ก็ถือว่าก็ได้ค้ำไว้หน่อยเงาใหญ่มีหวีเนาะว่านี่เศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นว่า <laughs> เนาะกล้วย บ่มีหยังถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็ถ่ายอันนี้แหละสวนหลังบ้านแหละให้เบิ่งแต่ก็อยากฮกแน่พี่น้องบ่ค่อยมีเวลาจะมาถางมาแผ้วมันดอกอืมเนาะหน่อเลี้ยงน้องอันนี้เพิ่นว่าหน่อไม้เลี้ยงน้องอืมมีอยู่สองกอพี่น้องเนาะอยู่สองกอเบิ่งดูมีหน่ออยู่บ่เก้าน่ะคือว่าโอ้ยยังบ่ทันมีหน่อซักเนาะอืมอันนี้กกผักกกผักอีหุ่มเอาใบมันไปเอายอดอ่อนมันเนาะไปต้มไปหยังก็ได้ก่อคาเด้อนี่เด้อคนมีค่าคนมีค่าเพิ่นว่าเนาะก็คนมีค่าแท้ๆนั่นนี่อันนี้กกหมากลิ้นไม้กำลังงามกำลังงามยังบ่ทันได้กินหมากมันเนาะหมากลิ้นไม้ปลูกยังบ่ค่อยเป็นจักเทื่อก็อันนี้ก็กกมังฮงอีกนี่เนาะอันนี้ที่แรกคันมันมีนะเนาะมันมีเขามีเขากกมังฮงนะแต่เก่านะโอ้ยอันนี้ซื้อเบี้ยมันมาปลูกอันนี้เนาะกกกอีหุ่มอันนี้เนาะนี่กกอีหุ่มนี่เพิ่นว่ามันเป็นยาเด้เอาใบมันไปตากแห้งเอามาเฮ็ดชาแช่น้ำกินเพราะว่าแช่น้ำร้อนแช่น้ำอุ่นนั่นแหละนี่เนาะส่วนหลังบ้านอันอันนี้บ่มีแนวสิไปถ่ายทางไกลมื้อนี้ถือว่าเอาแบบนี้แหละก่อนพี่น้องชีวิตบ้านๆตะไคร้ตะไคร้หรือว่าหัวสิงไคภาษาไทยจะว่าตะไคร้โอ้ยเยอะมากคันภาษาลาวว่าหัวสิงไคอืมเกี่ยวหญ้าออกจากมันเนาะบ่อึด <laughs> หลังบ้านเอ้าโคละไล่ยังโคละเห็นหนูบ่โอ้เนาะตะไคร้นี่ถือว่าโอ้ยบ่อึดบ่อึดบ่อึดหลาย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 มะเขียบเนาะอันนี้เนาะอืมซื้อมาปลูกหาก็เป็นอยู่สามหน่วย <laughs> คันภาษาไทยนี่เพิ่นว่าจังได๋ก็น้อยนาบ่มะเขียบนี่คือสิคือคือสิแม่นอยู่เนาะอืมเขียบก็สี่หน่วยพี่น้องนี่ยังบ่ทันสุกดอก <laughs> ซื้อมาปลูกเนาะแล้วก็ไปต่อกันเลยมะม่วงหน่วยละหนึ่งกิโลยังบ่เห็นเป็นปีนี้ควายมากัดยอดมันออกมาเนาะปลูกไว้ นี่คือผักกระโดนต้นกระโดน อยู่แปะเฮือนเลย มันเกิดมาแบบธรรมชาติมันมันเองได้เนาะอยู่นี่บ่ได้ปลูกเนาะธรรมชาติธรรมชาติกินกับอ่าก้อยป่าจำป่าลาบซีนมาปิดเอาอยู่นี่เลยแหละสบายบ่ได้ไปไกลมะเขือพี่น้องมะเขือมะเขือสุกบ่เลยมีมีอยู่เลยมากมันแต่ก็บ่ได้ค่อยกินพอปานใดดอกบ่อยากนะพี่น้องคันมันมีแล้วมันก็บ่ค่อยอยากคันมันบ่มีแล้วมันอยากเนาะม่วงเห็นป่ะเขียวเสวยเนาะปลูกไว้ว่าควายก็มากัดเนี่ยยอดปงออกใหม่นี่สวนหลังบ้านพี่น้องมาเบิ่งต้นมะขามใหญ่อันนี้คุณลำไยลำไยใหญ่แต่ยังบ่เป็นหมากนี่พี่น้องมีคุณลำไยน้อยอันนี้เนาะอืมมีกบมักยอมะโยเป็นหน่วยอยู่เลย <laughs> ถ่ายกบมักยออืมกบมะขาม <laughs> กบมะม่วงโอ้ถือว่ารีวิวให้เบิ่งพี่น้องยามเช้าๆเนาะบ่มีหยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งถ่ายแบบนี้แหละ อันนี้แม่นเป็นกอหน่อไม้อยู่แคมเฮือนเนาะอันนี้เนาะนี่หน่อก็ถือว่ามีอยู่ได้พี่น้องมีอยู่ได้เนี่ยมีอยู่จะเป็นห่มเงาตัวนี้ตัวนี้จะเป็นบอนอะนะที่ผูกควายเมียนเนาะเป็นบอนผูกควายนี่อืมนี่เป็นบอนผูกควายเป็นบอนแรงควายยามแรงกับคันสมุดควายมันขึ้นมาบ้านก็จะเอามาผูกอยู่นี่ไว้เบิดเนาะฝุ่นจะหลายเนี่ยเนาะพี่น้องถือว่ามันเป็นบอนที่ไม่อย่างว่าห่มคักนะเอออยู่อันนี้เหมาะสมแก่การผูกควายเนาะนี่ถือว่าต้นไม้ต้นตอกเนาะอืมสมไม้อันนี้ก็ได้นี่นี่เนาะเป็นบอนผูกควายอยู่บอนนี้หญ้านี่ก็ถือว่าเยอะแยะมากมายควายเผือกเฮาซ้ำสิกินซ้ำสิตุ้ยเนาะ ธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยยามเช้าๆเนาะ เนาะ ถือว่าแม่มันตายอันนี้นะ และไข่มันก็ จะประมาณนี้ ยังอยู่หังก็ยังมีตืมอีกอยู่ใด โอ้แต่เสียดายคันมันเกิดเป็นลูกมันก็หกโตนี่เนาะ ไข่ห่านก็ยังมีพี่น้องมันไข่ปะปนกัน โอ้ยแต่เสียดายเด้ จักสิเอาให้ผู้ใดกิน ผู้ลางคนก็เขาก็เขาก็มักๆได้อันแบบประเภทว่าไข่เน่าแล้วเอามาต้มเนาะ กินว่าผู้ลางคนดอกว่าเนาะ ไข่เป็ดอันนี้นะอืม <laughs> เฮ้ยมากลายเป็นไข่เน่าซ้ำแต่เสียดายฝาก แต่ก็หลายหน่วยอยู่ได้อยู่ในหังมัน เป็นหลายตัวไข่เอามาต้มเอามาคั่วกิน จนเมื่อยกินเติบพอแล้ว <laughs> เนาะ เอ้า เดี๋ยวไปซอกเบิ่งอันอื่นอีก ถือว่าคลิปนี้ก็ขอว่าก็ขออำลาข้าจากไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามช่องคนมักม่วนในเด้อช่วยติดตามช่องคนมักม่วนแน่เนาะ อ่า ตอนเช้านี้ก็ถือว่านี่แหละถ่าย อ่าขอแค่เจหัวเจเฮือนเจซานให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะอืม เอาพบกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้คนมักม่วนขอ กล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย